มื้อนี้มาซอยงานครับพี่น้อง พุ่น สาวเสริมเราเฮ็ดหยังในครัวพุ่น ซอยงานอยู่พุ่นครับ ครัวครับ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้านนำครับ
มื้อนี้กะนั่นแหละเด้อค่ะกะได้รับข่าวร้ายกะพ่อเรากะ ต้องเอิ้นว่าพ่อเนาะ
แม่น
ก็เป็นซ้ำพ่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อซ้ำพ่อเพราะว่า อยู่กินมาแต่น้อยอยู่เฮียนอยู่ศาลหลังนี่ล่ะพ่อฮักหั่นเด้อพี่น้องบ่แม่นพ่อที่ให้กำเนิดนะคะแต่ว่าก็เป็นพ่อฮักพ่อพ่อแพง
พ่อเลี้ยง
อันพ่อฮักเดี๋ยวก็พ่อฮักพ่อแพงกันนี่ล่ะตั้งแต่น้อยเรามาอยู่นี่กันตั้งแต่พุ่นน่ะม.1 ม.2มั้งมาอยู่นี่เนาะค่ะแล้วก็ฮักแพงกันไปมาตลอดจนเราได้แบบล้มป่วยลงนี่ล่ะก็ค่อยบ่ค่อยได้เห็นหลายๆคลิปที่ว่าพี่น้องก็ได้เบิ่งกับวันพ่อวันแม่จังซี่หั่นล่ะผู้ที่ว่าสะเสริมเอาพวงมาลัยมาไหว้มากราบอยู่ประจำวันพ่อวันแม่หยังบ่อยๆน่ะพี่น้องก็สิเห็นอยู่เนาะค่ะหรือบุญหรืองานบางทีก็บ่ค่อยได้มาถ่ายล่ะเพราะว่า มันเวียกแต่ละหม่องเนาะค่ะแต่ละอย่างหั่นล่ะเฮ็ดแล้วล่ะกับแม่ครัวมันก็ ซอยกันหมดเลยเด้บัดนี้เนาะ แม่เจี๊ยบกันแล้วหมดเลยล่ะบัดนี้ค่ะเหลือแต่ช่วงแลงเพราะว่ามื้อนี้สาวเสริมก็สิเป็นหยังก็เขาเอิ้น
เจ้าภาพ
เจ้าภาพเนาะค่ะสวดอภิธรรมคืนแรกก่อนเนาะพี่น้องเนาะในอยู่แนวกินก็สิได้เตรียมอีกจักหน้อยพุ่นล่ะช่วงบ่ายๆไปนี่เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่มันก็สิมาฟังสวดอภิธรรมก็จะเอาไว้มือ
สวดอภิธรรม
สวดอภิธรรมสะไอ้มื้อนี้กับมื้ออื่นนะคะมื้ออื่นก็สวดสองรอบเพราะว่า ทางบ้านสาวเสริมวันอังคารเพิ่นก็สิไปป่าบ่ได้เนาะ
แม่น
ก็สิไปป่าไปฌาปนกิจกับวันจันทร์นั่นล่ะ หิวข้าวบัดนี้ค่ะแขกอยู่ล่ะแล้วแขกแล้วยังเมิดล่ะ <laughs> สิได้สีปลาแดกฟักพร้อม <laughs> วันนี้ปลาแดกฟักแซ่บๆค่ะนี่เลยอันนี้ก็สาวเสริมเฮ็ดนี่สิไปปรุงแซ่บๆสู้เธอกินน้ำเนาะเธอเนาะ ในอยู่แนวกินกับข้าวเศร้ากับเป็นอย่างส่วนหลายกับงานบ้านเฮาเพิ่นก็จะเอาเนื้อ
เนี่ย
เป็นบ่อ่อนเมื่อเช้าเนี่ยเนาะก็สิเนื้อ คาบแล้งนี่ก็สิหาให้ผู้เฒ่านำเป็นพวกปลาพวกป่นพวกแกงหยังไปอีกค่ะก็แล้วแต่อันหยังก็ล่ะให้แม่ครัวเพิ่นจัดการเนาะพี่น้อง กินข้าวกันบัดเนี่ยค่ะต้มปลาก็เรียบร้อยละตำปลาแดกก็เรียบร้อยละ ตำบักหุ่ง
หากินทั้งหมดนั่งรุ่นนั่น
แล้วแล้วเวียก
เออเขาบอกว่าทางหลังรุ่นด้วยนั่น
แล้วเวียกแล้วสิขนลาบกันบัดเนี่ย ใส่อีกกันนะ สีอมขมแต่ว่าใส่ดีเข้าไปเลยดิตอนอ่อนอ่ะ ยังไม่ทันใส่ดอกมันสิขมโพด แต่ว่าผู้ลางคนกินขมนี่ขมจัดปีเลย ลาบซีนคนอื่น นิดนิดนี่นิดนิด เราใส่ไปยังเนี่ยข้าวคั่ว ใส่หลาน้ำปลาคอยบังมากินลาบซีนน้ำกันกัดบักพริกเผ็ดๆกันนะ เด็ดปลาแดกแล้วก็ตำเรียบร้อยแล้วแต่แซ่บนี่กัดบักเขืออ่อนมัน เผ็ดเด้เนี่ย ได้กินเผ็ดได้บ้าง เนี่ย ใส่หอมลงไปพี่น้อง ข้าวจะคำก้อนจากไม้ดิเนี่ยเกี่ยวดิเนี่ยเฮ็ดแนวกินแล้วเนี่ยเนาะ ที่ดีจังมาเป็นกะเฮ็ดแนวกินถาผู้เฒ่าอยู่แล้ว เฮ็ดปนอีกกันค่ะนี่แหละเฮ้ย ปนบักพริก ปนบักพริกปนบักพริกพี่น้องหาปนบักพริกกันด้วยเนี่ย พอ ต้มแซ่บกันนะ ใส่แป้งนัว หน่อยนึง ก็ต้องใส่หลายอันนะ มันถ้วยน้อย เอาก่อน มากินข้าวน้ำบ่ไม่นั้น
กินข้าวน้ำกันมา
ไป ใส่บักหอมกันเนี่ยค่ะได้พักเขาละเบิ้งติมเข่าดูก่อยเพราะอยากยังก็ไปจะกินแม่อ่อนมากินซุ้มกันหลายๆ
กินลูกเบิดติ๊บมันไม่เหมือนกัน
บ้า
มากินข้าวครับ
อันนี้แม่เจี๊ยบค่ะแม่นี่แหละค่ะ อันพ่อผลกับเป็นแฟนแม่เจี๊ยบนะค่ะที่เป็นเสียเนาะนี่น้องสาวค่ะลูกสาวเนาะค่ะน้องสายกับยูอย่างก็ไต้หวัน
เอาเปิดเปิดเปิด
กินข้าวกับท่านผู้ชมเอาเปิดข้าวง่ายนี่รถบ่า
เปิดเลย
แม่พรกินข้าวค่ะง่ายนี่รถนะเอาแม่อันไม่เจี๊ยบเจียวไข่น้องตาเลย เบิ่งคุยปนดู ปนขาวกลายเป็นปนแดง
เบิดติ๊บเบิดติ๊บเขาเมื่อท่านกินข้าวเบิดติ๊บนั่นนะ
เอาดีใส่หาหกถุงหนักเพี้ยกลายเป็นเพี้ยเค็ม ผู้ใดคนลาบที่เพิ่งใส่น้ำปลาไหลนะ ขนาดลองจิ้มหมอเพี้ยดู
มันจะสีเข้มหน่อยนึง
มันคือเค็ม
เขาคนไหนเขาก็เก็บว่าเป็นผลที่น้ำปลา
หมดว่า บีมันจะเป็นเค็มๆขมๆนะมันแยกบ่ออก
เขาผสมน้ำปลานะ
แห้งบีพกเนาะ
แซ่บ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 
นุ่นละว่าเสียดายก็นุ่นกระแปลนั่น
เนี่ยครับ
ไปบอกไม่กินแล้วบอก
กินแล้วกินแล้ว บะฮุ่งเงิน
แซ่บมาเด้อมากินข้าวกันเด้อ
แม่พรรับบทต้มมันเขาโจกเด้อ
ป้าดแม่แม่ว่าตรงกระจกสิบ่ได้เฮ็ดกินบ่กินนอก
ไม่ยากดอกเขาตั้งหม้อแล้วกระปรุงน้ำซุปนัวๆแล้วเขาก็เอาข้าวลง
แล้วก็คนไปเรื่อยจี
กับคนไปเรื่อย
มันใหม่หมอเมื่อไหร่ก็ซุปเมื่อนั้น
จากต้มโจ๊กจะเป็นข้าวคั่วเด้ มาแม่
มามาไปบ่งเขาจักมากินแล้วบ่นะ กินแล้วบ่ เอาเฮียมา
กินเลย อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว กินเลย
เอาลืมอยู่ เอาลืมมันหยังก่อนน่ะ ปลาแดกบองน้องต่ายหยิบมาด้วยสีฟ้าน่ะ
สีฟ้า
มา เอามา ลืมตักอันนี้
ลืมเอา
เปิดฝาอบ เปิดฝาอบ
เมื่อเฮ็ดใหม่ๆ น่ะพี่น้อง สูตรบ้านหยังก็แม่นเจี๊ยบเป็นอยู่บ้านหยัง
โนนน้ำแทง ผมมีใส่
เนี่ย
มาเฮ็ดบางอย่างนี่ขัวเรียบร้อยแล้วครับนี่
ปลาแดกบองบ้านโนนหนามแทง ปลาแดกปลาโดพวกนี้น่ะ ก็เห็นอยู่ในกระปุกอ่ะ เออ แล้วฟักเก่งเลย บึดเดียวนึงเนี่ยเนาะ
เอาอีกบ่ พอท่านแล้ว เอาอีกบ่ พอแล้ว พอแล้ว เมื่อยฟักท่าน
เออ จังว่าคันเป็นมาบ่ฟักบ่ ปลาแดกบ่อืด หาแม่ครัวมาฟักเนาะ มื้อใดบ่มีเวียก
ปลาแดกปลาทูอยู่เนาะ มื้อนั้นมื้อไป
เอาปลาตองอันนั้นมาฟัก
มื้อไปป่าหรือมื้อปราสาทก็ได้ เอามาฟักใส่กัน
มื้อปราสาทน่ะ ลวกผักใส่
ลวกผักใส่บัดนี้
บองบัดนี้
มื้ออื่นค่อยลาบปลาตองน่ะ
บ่ครับ ปลาตอง ปลาแดก
ปลาแดกปลาตอง
ปลาแดกปลาตอง
โอ้ หากินคน
เดี๋ยวไม่เวียกหลายกับฟักเลยน่ะ ม่วน
เฮ็ดหม้อใหญ่ๆ ไว้บัดนี้ลวกผักนั่นเนาะ
เออ
เครื่องมันก็บ่ยาก 3 กิโลเลย อย่างละกิโลเลยปั๊ม นี่ หอมแดงกระเทียม ถั่วไป
มีสองคมมีใส่บุญครับ
เพราะแม่นอยู่แก่นี่เหมือนตาหนูปอกนั่น เนี่ย ผ้าแดงๆ ปกอยู่
เอ้ย เห็นหลงหน่อยแล้วหาไม่เห็น มันลี่อยู่นี่ มันลี่อยู่กอง
คนแดง ไม่กินอยากออกเค็มเหมือนตัวเนี้ย
อยากจัดเนี่ย คนแดง
ครอบครัวได้กินจางเนี่ยมากินกันแล้วเนี่ย อ๋อ เค็มหลายเลยเนี่ย
เบิดมันพาน้องไปร้านนี่
ครอบครัวได้กินจางนี่ ปกติให้กินเค็มใช่ล่ะ
แต่ไม่ตอน
ย่าปลาแดกมาคู่กับเนื้อ
มาใหม่ตอนพวกเจ้าลืมกันตัว
เนื้อขายบ่ออก
ชูปลาแดกไว้
ปลาแดกบ่ได้เลย
ขันผักกระโดน
นั่น เซาเอาเนื้อนะครับ มาเอาเนื้อเนี่ย
อ้าว มื้อไหนมางานบุญบ่มีผู้ใดขอลาบ
เอากล้วยมา เอาบักเล่นมา กัด โอ้ย
ขายดีสุดแม่นผักกะหล่ำลวกกับผักกาดซ้อมลวกเนาะ
แม่น แล้วก็แจ่วปลาแดก กับนึ่งปลา มันก็แซ่บเด้ นึ่งปลาน่ะ
ลาบคาเฟ่
<laughs> ยังต้องตาเบิ่ง
มือภาษาเขาเฮ็ดก็ได้เนาะ หนึ่งปลาแจ่วบักเล่นตำบักหุ่งข้าวปุ้น
ยืนน้ำเขาดอก ไม่ได้ว่าดอกมีหยังเพิ่น
ลาบหมูเส้นหนังหลายๆก็ได้ตัวเนาะ
เพิ่นไม่ได้เรียกกินน้ำเขาดอก
เพราะว่าลาบหมูอีก2 มื้อ มื้อไปป้าอีก
ย่านมันเปลี่ยนอยู่
มื้ออื่นก็สิบ่ยากหลายดอกมื้ออื่นมีแต่แม่ครัวแม่เฮานี่ล่ะ ยากก็ยังมื้อแลงแน่เนาะแม่พรว่าบ่น่ะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นมาฟังสวด
อืม
เอาไม่หยังเขาก็เตรียมไว้
มื้ออื่นจะเฮ็ดต้มแต่ว่าเจ้าผู้ชายแบบฝืน
ในบ้านกินได้ในพร้อมนะ
<laughs> พอกันอยู่หน้าโรงเรียนติ
จ้าว่ากันที่หน้าโรงเรียนก่อนเนาะ
ไอ้เศร้าล้านเด้อครับ
เปิดแผงให้เนี่ย
แซ่บนี่ค่ะ
แซ่บแซ่บมาเด้อมากินข้าวนำแม่เด้อ แซ่บ
พ่อถึงมา พ่อแล้วก็นอนลงประมาณ3 เดือนประมาณนี้เดียว
3 เดือน
พากันบอกอยู่นี่เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็ไปเตเล่นเตเว้นเนาะ
แล้วมาบอก
3 เดือน
เห็นตั้งแต่เอาลงเมื่อวานนี่นะ
มาบอกกันจะบักเกือบขายได้เรียบบับมื้ออื่นเขาค่อยไปแต่ มื้ออื่นหมายถึงมื้อไหนยังมื้อแรงสิมาหาไม่เจียว นั่นล่ะ
เดี๋ยวมาแต่เช้าซ้
ไอ้นั่นจั่วลงอ่ะนะลงเป็นอ่ะนะ
ำโจบ่ได้มาติ
อยู่นากับบุญ
อืมผมต้องมาก็ได้ดอก
มาเนาะ
บ่ได้ยาก
หมดตะมาเดี๋ยวว่าหันน่ะ
หาแล้วก็เอาขึ้นมาได้เสียค่าตั๋วหลาย
ถ้าเอาค่าตั๋วมาซื้อ
เสียเอา
หมดตะมาพวกนึงหนึ่ง
เออมาหนึง
ก็เห็นหน้ากันนั่นล่ะเนาะ
นั่นล่ะ จักละ
อ๋อเห็นตาลงอยู่น่ะ
ยิ้มยุบเรายิ้มยุบ ยิ้ม เห็นได้ยินเสียงกัน
ไปเมดทุกคนนั่นแหละพี่น้อง มาว่าไปเนาะ
ไปเมิด เออจะทราบเลย
กินข้าวแซ่บๆบาได้อยู่หนึ่งมื้อหนึ่งมื้อ
เขาบอกเลยนะ เขาไม่รู้จักหรอกเขาไม่รู้จักแต่เมื่อเกิดเมื่อไกลเขาไม่พูดหรอก
เพิ่นน่าสิเขียน เพิ่นน่าสิเขียนไว้นำนี่เนาะ เพิ่นน่าสิเขียนใส่ไปเกิดไว้นำเนี่ย
ของผู้ใดกันเนี่ย
เขาไม่เตี้ย
ถ้าไม่
อ๋อ
ถ้าไม่พรนาว่าสิเขียนใส่ไปเกิดไว้นำเนาะ
แม่นอยู่ดอก
เกิดมื้อนี้ไปมื้อนี้เด้อเนาะเพราะนี่
มันก็สิบ่แม่นบ่ว่าผลเราเกิดไว้จังกันแม่ พ่อผลเกิดวันเสาร์ เนี่ยเราก็ตายวันเสาร์
โอ้
แน่นอนบ่เราอ่ะ เกิดเมื่อใดตายเมื่อนั้นนะ เกิดวันเสาร์แต่ว่าเขาตายวันเสาร์ว่า จะตายเมื่อนั้นอีหลีบ่ แม่เจี๊ยบไปเบิ่งหาเดือน วันอาทิตย์ บ่เกินวันอาทิตย์ พ่อผลน่ะบ่เกินวันอาทิตย์
อันนี้เดือนเนาะ
พอดีแล้วก็มันก็ต้องว่าวันนั้นเสาร์แล้วเนาะ
มันงอมล่ะ พอแล้วก็งอมแล้ว แล้วก็บ่กินข้าวกินน้ำ ก็กินก็ซ้ำว่ากินซ้ำนี่นึงเนาะ นี่นะ ปั้นเดียว
แล้วปลาเขามาได้สี่ห้ามื้อแล้วเด้
เออ
ปลาเขามาได้สี่ห้ามื้อแล้ว
บ่ แต่ก่อนหน้านี่ก็เขาก็บ่ค่อยกินอยู่แล้วนะ กินข้าวน้อยนะ
ปกติเพิ่นก็เป็นคนกินน้อยอยู่แล้ว
เอาพี่น้อง แล้วส่วนสิไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ มื้อแลงกะพุ่นน่ะ ครับ นิมนต์พระเพิ่นมาสวดให้บุญสวดอภิธรรมเนาะค่ะ ก็สิได้อยู่นี่เป็นเฮ็ดให้อยู่แนวกิน ไว้ต้อนรับแขก แล้วค่อยมาพบพ้อกันนะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องนะคะ